สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ก่อนที่เราจะไปเล่น APEX Legends นะครับ ก่อนอื่นผมอยากจะแนะนำนะครับ ให้เพื่อนๆรู้จักสกิลของฮีโร่ Legend แต่ละตัวก่อนนะครับโอเค ด้วยความที่ Legend หรือฮีโร่เนี่ยมันมีค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวผมจะแยกเป็น 2 คลิปแล้วกันนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะแนะนำ4ตัวนะครับ แล้วคลิปหลังผมจะแนะนำอีก 3 ตัวหลังนะครับ คือผมจะแนะนำเลือกแนะนำเฉพาะตัวที่ผมมีก่อนเนาะ อ่ะโอเค ตัวแรกนะครับ ตัวแรกเป็นตัวนี้เลยนะครับ
The day is mine.
พรนักล่อไฮเทค <laughs> ผมชอบชื่อไทยมันอะบัตฮาวนะครับ สำหรับบัตฮาวนะครับจะเป็นตัวสายนักล่านะครับ สกิลแรกสกิลติดตัวนะครับ นี่เลยนะครับ มันจะเป็น perk ที่ทำให้เราเห็นรอยเท้าศัตรูนะครับ นี่เลยนะครับ เราสามารถเห็นรอยเท้าศัตรูได้นะครับ มันเป็นสกิลติดตัวนะ มันจะใช้เองอัตโนมัตินะครับ โอเค สกิลที่2นะครับ สกิลที่2จะเป็นการเนี่ยสแกนนะครับ สแกนเป็นวงกลมนะครับ มันจะเห็นรอยเท้าตัวศัตรูหรือแม้กระทั่งกับดักของศัตรูเลยนะครับนะจะเป็นแบบนี้นะครับ เผยตำแหน่งกับดักและตัวศัตรูนะครับแบบนี้เลยนะครับ โอเค ต่อมานะครับสกิล ultimate นะครับสกิล ulti นะครับ จะเป็นการนะครับกลายสภาพเป็นสุดยอดนะครับ เป็นสุดยอดนักรบนะครับเป็นสุดยอดนักล่อนะครับ เคลื่อนที่ไวขึ้นนะครับ แล้วก็เห็นร่องรอยของศัตรูชัดขึ้นนะครับ แบบนี้เลยนะครับ คือมันจะวิ่งเร็วเลยนะ นี่เลยนะครับ แล้วก็มีเอฟเฟกต์สายฟ้าออกมาจากตัวนะครับ สำหรับพรานนักล่าไฮเทค <laughs> ผมชอบชื่อไทยอ่ะ อ่ะโอเค ตัวแรกก็จบไปกันแล้วนะครับ มาต่อมานะครับ เรามาทำความรู้จักพี่อ้วนนะครับพี่อ้วนสายเกราะกันบ้างดีกว่านะครับ
It's a beautiful day.
สกิลของพี่อ้วนสาย เกราะนะครับ
Let's make the most of it.
ชื่อไทยเขาอะ ปลากรานหุ้มเกราะนะครับ <laughs> ปลาการหุ้มเกราะนะครับ สกิลแรกนะครับเป็น perk เป็นสกิลตัดติดตัวนะครับ เมื่อเราเล็งปืนนะครับ เมื่อเราเล็งผ่านศูนย์เล็งปืนเนี่ยครับ จะมีโล่นะครับ จะมีโล่ขึ้นมาให้เรานะครับ แบบนี้เลยนะครับ มันเป็นสกิลติดตัวนะครับของพี่อ้วนเนาะ อ่ะโอเค ต่อมาสกิลที่2นะครับ เป็นสกิลที่เราสามารถแบบโยนโล่ออกไปนะครับนี่เลยนะครับ สร้างเกราะพลังงานนะครับบล็อกการโจมตีของศัตรูได้นะครับ เราก็ไม่สามารถแบบยิงจากข้างในออกไปได้เหมือนกันนะครับศัตรูก็ไม่สามารถยิงเข้ามาได้เหมือนกันนะครับ โอเค ต่อไปสกิล ultimate นะครับสกิล ulti สกิลสุดท้ายของเขานะครับของพี่อ้วนนะครับ ขว้างสัญญาณนะบอกตำแหน่งนะครับแล้วมันก็จะระดมยิงระเบิดลงมานะครับ ระเบิดนี้นะครับ มันจะสร้าง damage นะครับแล้วก็ชะลอความเร็วของศัตรูได้ด้วยนะครับ ชะลอความเร็วแล้วก็ทำให้การมองเห็นนะครับพร่ามัวนะครับ แบบนี้เลยนะครับ โอเค ตัวต่อมานะครับ ตัวต่อมา นี่เป็นหญิงสาวนะครับ หญิงสาวของเรานะครับ
Ain't afraid of you, you hear me?
ชื่อไทยเขานะครับ <laughs> แพทย์สนามรบนะครับไม่แปลกเท่าไหร่นะครับ <laughs> ชื่อแพทย์สนามรบนะสกิล perk ติดตัวนะครับ นี่เลยนะครับ เวลาเราฮิวเพื่อนนะครับฮิวเพื่อนมันจะมีเกราะออกมานะเป็นเกราะกันกระสุนนะครับ ออกมา แบบนี้เลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ เป็น perk ติดตัวนะครับ เป็นตัวสายฮิวเนาะ โอเค ต่อมาสกิลที่2นะครับสกิลที่2เป็นสกิลที่ มันจะปล่อย หุ่นออกมาเนี่ยหุ่นเพิ่มเลือดนะครับ ให้เพื่อนร่วมทีมของเรานะครับ คือ มันจะแบบเพิ่มอัตโนมัตินะ ถ้าอยู่ในรัศมีของมันนะมันจะเพิ่มให้เราเองเลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ แบบนี้เลย โอเค สกิลสุดท้ายเป็นสกิล ulti สกิล ultimate นะครับ เป็นการเรียก airdrop นะครับ เป็นการ mark ที่แล้วก็เรียก airdrop ลงมานะครับ airdrop นั้นจะเป็นการสุ่มนะ สุ่มของนะครับ สุ่มของข้างในนะครับ อ่ะโอเค ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับแพทย์สนามรบของเรานะครับ ตัวต่อมานะครับ ตัวสุดท้ายในคลิปนี้นะครับเป็นพี่หุ่นกระป๋องของเรานะครับ
Hey, that's me.
ชื่อไทยเขาชื่อว่าหน่วยลาดตระเวนแนวหน้านะครับ <laughs> ไม่แปลกเท่าไหร่นะชื่อไม่แปลกเท่าไหร่นะครับ รูปร่างหน้าตาเขาจะแบบนี้เลยนะประมาณนี้เลยนะครับ มาดูสกิลของเขากันบ้างดีกว่านะครับ สกิล perk ติดตัวนะครับ คือตัวหุ่นกระป๋องเนี่ยเราสามารถแบบ
Team, I found the next
ไปแบบไปสแกนเสานะครับ เสาพวกเนี้ยมันจะมีกระจายอยู่ตาม map นะครับมีอยู่ทั่ว map แหละนะครับ สามารถไปสแกนแบบนี้เลยนะครับแล้วมันก็จะบอกตำแหน่งที่วงจะบีบไปนะครับ ในวงถัดไปนะครับได้แบบนี้เลยนะครับ สกิลที่เอาไว้ดู map นะครับ ต่อมานะครับ ต่อมา เป็นสกิลที่2นะครับ เป็นสกิล ที่เราเห็นค่อนข้างบ่อยในเกมนะครับตัวนี้เป็นตัวที่ยอดนิยมตัวหนึ่งเลยนะครับ เป็นการยิงตะขอขึ้นไปนะครับ แล้วดึงตัวเรานะครับลอยขึ้นไปตามตะขอนั้นนะครับ ระยะตะขอก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับก็ กลางๆนะครับ แบบนี้เลยนะครับ อ่ะต่อมานะครับ ต่อมาตัวสุดท้ายนะครับ ตัวสุดท้าย อุ้ย สุดท้ายแล้วนี่ สกิลสุดท้ายนะครับ เริ่มเบลอแล้วนะครับ สกิล ulti หรือว่าสกิล ultimate ของเขานะครับ จะเป็นการโยน zipline นะครับ โยนเสาแบบนี้เลยนะครับ เสาสไลด์นะครับมา ไอเสาสไลด์เนี่ยเราสามารถแบบโยนได้ไกลประมาณหนึ่งนะครับเราสามารถโยนไปแล้วก็ สไลด์ขึ้นมาได้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ คือไอ้เสาสไลด์เนี่ยเราสามารถให้เพื่อนเรานะครับหรือว่าแม้กระทั่งทีมตรงข้ามเลยนะครับ ใช้เสานี้ได้เหมือนกันนะครับ แบบนี้เลยนะครับ อ่ะโอเค สำหรับคลิปนี้นะครับก็จบไปแต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับ ส่วนอีก3ตัวที่เหลือนะเดี๋ยวผมจะมาแนะนำคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ คิดว่าตัวไหนน่าเล่นก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะส่วนตัวแล้วผมค่อนข้างจะแบบ ชอบบัตเฮา ถึงจะเล่นไม่เก่งก็เถอะนะครับอ่ะโอเค เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย